อยากได้แปลน อยากได้รูปด้าน อยากได้รูปตัดโดยการใช้ Enscape Render แบบนี้ ทำได้นะครับ รู้ยัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อ.เบียร์ Teaching ครับ คลิปนี้สอนให้เป็นเด็ก N EP ที่
2 hours later.
7 แล้วครับแหมคิดนานไปหน่อย คลิปนี้อาจารย์จะมาสอนในเรื่องของการ render โมเดลให้เป็นแปลนแบบ 2 มิติ render รูปด้านให้เป็นแบบ 2 มิติ รูปตัดเป็นแบบ 2 มิติ เพื่อที่เราจะนำไปจัดเพลททำ Presentation นำเสนอด้วย Photoshop ต่อหรือโปรแกรมอื่นๆได้ มาดูว่า Enscape ทำยังไง เขามีคำสั่งตัว Oblique มาให้ มาดูกันครับว่าทำยังไงอ่ะเราเปิด Sketch up กันก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างห้องกันแล้วเราจะทำเป็นrender แปลน render รูปด้านกันนะครับเอาคุณลิซ่าออกก่อน ผมขออนุญาตสร้างแปลน แล้วก็สร้างเป็นห้องขึ้นมานะครับ คราวนี้เราได้ห้องนะครับ เราสร้างเป็นกล่องขึ้นมา มีฝ้า มีพื้น มีผนังเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้ช่วยครับ ก็คือคำสั่ง section เราอยากได้แปลนเราก็มาเลือก section เอาคำสั่งวางไว้ข้างบน กดคลิก 1 ครั้ง คำสั่ง section จะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาตัดตัววัตถุทิ้งแล้ว ให้เรากดคลิกซ้ายเลือกให้ตัวคำสั่ง section เป็นสีน้ำเงิน กด move นะครับ แล้วก็ดึงให้เขาล็อกแกนลงนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดอาคารแล้วเห็นไหมครับ พอเราตัดอาคารได้นะครับ เสร็จปุ๊บ สมมุติว่าเราสร้างเฟอร์นิเจอร์ ผมสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ หรือเราจะโหลดโมเดลที่เป็นเฟอร์นิเจอร์มาไว้ก็ได้ เข้าลิงก์โมเดล ผมไปหาโมเดลครับ เสร็จแล้วเปิด Enscape ขึ้นมาก่อน เพราะว่าลิงก์โมเดลนะครับสอนไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ สอนไปแล้วว่าทำลิงก์โมเดลทำยังไงนะครับ มันจะไม่เห็นอยู่ใน Sketch up เพราะฉะนั้นเราต้องเปิด Enscape ขึ้นมาก่อน พอเราเปิด Enscape ขึ้นมานะครับ ตัวฝั่ง Enscape เดี๋ยวมันจะแสดงตรงนี้ให้เราดูนะครับ เห็นไหมนี่เขาก็จะแสดงเฟอร์นิเจอร์ให้เราดูนะครับ เป็นแบบนี้ ครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์ลงแล้วเรียบร้อย คราวนี้เรามาใส่พื้น สมมุติว่าเราใช้ลายพื้นเป็น เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เราทำแบบนี้ปุ๊บผนังเราเอาเป็น ครับเสร็จแล้วคราวนี้สมมุติว่าเราเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงในแปลนถูกไหมเราจะต้องทำเป็น perspective อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะทำให้ตัวแปลนตรงนี้ render เป็น 2 มิตินะครับ render เป็น2มิติคือทำยังไงดูนะครับ กดที่เครื่องมือด้านบนตรงนี้เห็นเมาส์ดำๆอาจารย์ไหมให้เรามาดูที่หมวดของวิวครับ กดรูปหลังคาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Enscape มันก็จะ synchronize ตามให้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่ Camera เข้าที่ Camera แล้วเราก็จะเข้าที่คำว่า Parallel ปุ๊บ เห็นไหมครับ พอ Parallel ปั๊บเนี่ยตัวแปลนนะครับ ตัวแปลนดูดีนะครับ ตัวแปลนจะไม่มีมิติของความลึกดูนะครับ จะไม่มีมิติของความลึก จะเป็นมิติแค่กว้างกับยาวเท่านั้น แล้ว Enscape ก็จะเปลี่ยนแปลงตามด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เราได้แปลนแล้วที่เหลือเรื่องวัสดุตกแต่งเราก็ไปทำเพิ่มเติมนะครับ ให้มันดูสมจริงมากขึ้นเนาะคราวนี้พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด render เลยครับ Render เป็น JPEG ดูนะครับ เสร็จแล้วปั๊บ ผมเซฟไว้ที่ Desktop นี่ครับ เห็นไหม คุณได้แปลนแล้ว นี่ยังไม่ได้ใส่ไฟนะ ถ้าคุณใส่ไฟใส่อะไรแสงก็จะชัดมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ไฟก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าจะกลับมาแก้ไขงานนะครับ ต้องเปลี่ยนจาก Camera Parallel เป็น Perspective ก่อนนะครับ ผมไม่ใส่โคมไฟนะ ผมแค่จะลองใส่ไฟเพื่อจัดแสงให้ดูนะครับ วิธีการใช้ไฟสอนไปแล้วตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ กลับไปย้อนดูได้นะครับ วิธีสร้างไฟยังไงให้ปังให้ตาร์ทนะครับ เข้าไปดูได้ ไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ มีไฟขึ้นมาแล้วนะในห้องเรียบร้อย เราก็กลับไปที่รูปหลังคาครับ กดที่เปิด section ขึ้นมา ดับเบิลคลิกตรงที่เป็นแปลนนะครับ เพื่อให้เขาเปิดคาขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เข้า Camera เข้า Parallel ตรงพื้นมันก็จะสว่างขึ้น ก็คือมีเงามากขึ้น เพราะว่าเราใส่ไฟเข้าไปในฝ้าเพดาน คราวนี้ถ้าเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราจะต้องการนำแปลนที่มีเฟอร์นิเจอร์ที่เราวางไว้ เพื่อเอาไปจัดเพจใน Photoshop หรือใน Illustrator ก็แล้วแต่เราก็ใช้วิธีนี้ครับ เห็นไหมกดตัวนี้ปุ๊บเปลี่ยน Parallel ตรงนี้เปลี่ยนตามครับ แล้วเราจะมาทำ section ด้านอื่นใช่ไหมเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเปิด section ด้านอื่น แล้วก็ให้เครื่องมือนะครับจัดระเบียบเป็นรูปด้านเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วเราก็ render ครับนี่ครับ เราก็จะได้รูปด้านแบบไหมเป็นรูปด้านที่แสดง detail ผนังให้เห็น ซึ่งเราสามารถทำ4ด้านก็ได้ 5 ด้านก็ได้ อันนี้สำหรับงาน interior นะ เราจะโชว์ดีไซน์ที่ผนังโชว์ดีไซน์ตรงไหนก็ใช้ได้หมดเลย หรือมีอีกตัวหนึ่งคือคำสั่งตรงนี้เห็นไหมอยู่ด้านบนตรงนี้ของหน้าจอ Enscape ถ้าเรากด unsynchronize เห็นไหมครับ ถ้าเรากด unsynchronize ก็คือเราไปขยับที่ตัว Enscape นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีให้เราเปลี่ยน Two Point หรือ Organic ปึ๊บเห็นไหมครับ Organic ก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นรูปด้านนั่นเองนะครับนี่ orthographic ไม่ใช่ organic ขอโทษที orthographic นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับตัด section เพิ่มด้านไหนก็ได้ เพิ่มเป็นด้านนี้ เพื่อจะโชว์ผนังอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมก็มาหารูปด้านที่เขาโชว์ กด synchronize 1ทีติ๊ก synchronize ออกก็ได้ไหม เนี่ยครับเราก็สามารถออกแบบหรือดีไซน์ได้นะครับ แล้วก็โชว์เป็นรูปด้านได้ด้วยเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราทำอะไรครับเราก็กด export JPEG ไปครับเรียบร้อยแล้วรูปนี้ก็ถูก export ไปคราวนี้อย่างที่บอกครับเราขึ้นโมเดลทำ3มิติแล้วทำทุกอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัด section นะครับตัดที่ด้าน top ตัดด้านข้างแต่ละด้านเพื่อทำเป็น render แปลนกับ render elevation ก็จะเป็นแบบนี้ ว่าเราจะจัดเพจนะครับสมมุตินะครับเราได้แล้วปุ๊บเราก็ไปเปิดตัวที่เราทำไว้นี่พวกนี้มาเพื่อเอามาทำ Presentation ครับเวลาเราจะไปหาลูกค้าเราจะต้องทำแปลนให้ลูกค้าเห็นใช่ไหม แบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เอารูปด้านที่เราทำไว้นะครับ นี่ครับเราได้แล้วแปลนกับรูปด้าน อันนี้อยู่ที่การจัดนะว่าคุณจะจัดหน้าเพจยังไงเนาะผมกลับทุกอย่างเป็นแนวนอนก่อน เพื่อที่ผมจะจัดเพจได้นะครับสมมติผมจัดตัวแปลนนี้นะครับรูปด้าน ครับแปลนแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถต่อยอดงานได้นะครับ ใส่รหัส symbolic สมมติผมใส่ตัวหนังสือเป็น F01 สมมติเป็นฟอนต์นี้นะ เห็นไหมครับ เราก็วางแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับทำ Presentation ต่อใน Photoshop ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำ Enscape ให้ Render เป็นแปลนได้ เป็นรูปด้านได้นะครับ ตัด Section ใน Sketch up เสร็จแล้วเลือก Camera เปลี่ยนเป็น Parallel ครับ แล้วให้ View ของ Sketch up เป็นคนจัดการรูปแต่ละด้านครับ ถ้าจะเป็นรูปบนหลังคาก็แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกสัญลักษณ์ section แบบนี้ครับ แล้วก็ลิงก์ปุ๊บ เห็นไหมครับนี่คือการทวนนะ อ่ะ ก็หวังว่านะครับ วิธีการนี้จะช่วยให้น้องๆนะครับ นักศึกษาทำ Presentation ครับนำเสนออาจารย์หรือเพื่อนๆที่หันมาลองจับ Sketch up นำไป Presentation ลูกค้าได้นะครับ เป็นไงบ้างวิธีการแบบนี้โอเคไหม ก็คงจะช่วยได้หลาย ๆ อย่างทีเดียวนะครับนำไปต่อยอดได้ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของอาจารย์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ